ท่านผู้ชมพูดถึงเกษตรกรเนี่ยนะมาดูผลผลิตทางการเกษตรนี้กันหน่อยดีกว่า
อืม ค่ะ ที่ไหนคะ
อันนี้คุณชอบแน่นอนเลย
อะไรคะ
ส้มโอ
โอ้โฮ
ชอบไหม
ชอบกิน
ชอบกินแล้วชอบปลอกไหม
โอ้ ปอกไม่เป็น
คือต้องมีวิธีการปลอกนะ
ค่ะ
ถ้าปลอกไม่ดีเนี่ยบางทีมันติดขมไง
ใช่ เขาบอกว่าถ้าปอกเนื้อบางทีเนื้ออร่อย แต่ว่ามันจะขมๆ เป็นเพราะว่าเราอาจจะติดแบบส่วนของเปลือกอะไรไปนิดหนึ่ง
นี่ต้องรับสมัครคนปลอกแล้วล่ะ
อ้าวเหรอ แต่เอางี้ดีกว่าไม่อยากปอกอยากไปกินที่สวนเลยมีแนะนำไหมคะไปที่ไหน
ฮะ มีแล้วเดี๋ยว ให้เกษตรกรเขาแกะให้กินเลย
ต้องอย่างงี
พาไป้ที่สมุทรสงครามท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าพูดถึงสมุทรสงครามต้องส้มโอพันธุ์นี้ฮะส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่คุณภาพนะครับท่านผู้ชมฮะก็เชื่อกันว่าเป็นส้มโอที่รสชาติดีที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเคยได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยนะ
อา อืมใช่ อืม
ในงานวันเกษตรแห่งชาติเมื่อปี
ค่ะ
2534ที่สนามหลวงนะครับท่านผู้ชมฮะและเมื่อปี
อืม
35 นะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่จัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับท่านผู้ชมฮะนี่ที่หยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังกัน
ค่ะ ค่ะ
มากระตุ้นต่อมอยากกันนิดนึงเพราะว่าหน้านี้ท่านผู้ชม
มาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วพูดถึงภาพรวมก่อน
อา
คือปัจจุบันเนี่ยนะฮะสมุทรสงครามเขามีพื้นที่ปลูกส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่
ค่ะ
ประมาณ 12,160 ไร่
โอ้โฮ ฉ่ำ
ให้ผลผลิตปีละประมาณ 22,500 ตันโอ้โหดูสิน่ากินไหมล่ะ
ฉ่ำมาก
นะฮะ มีรายได้เข้าจังหวัดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมปีหนึ่งประมาณ 500 ถึง 600 ล้านบาทเลยนะครับ
โอ้โฮ
โอ้ยดูภาพไปเล่าข่าวไปก็
หิวอะแต่จริงๆอะถ้าเราได้แบบไปซื้อถึงที่อะใหม่บอกเลยนะว่าอร่อ่ยฉ่ำ
เปรี้ยวปากเลยอ่ะ ฉำๆ เนาะ
แม่เคยพาไป ซื้อครั้งหนึ่งดีมากคุณผู้ชม
ดีมากนี่ทำไมถึงดีรู้ไหม คือส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะ
เพราะอะไรคะ
ที่เขาปลูกกันในพื้นที่นะเป็นส้มโอไร้สารพิษ
ค่ะ อ๋อ
เน้นการปลูกโดยเกษตรอินทรีย์เป็นหลักเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยชาวสวนนะครับยังสามารถรักษาคุณภาพและคุณสมบัติเด่นประจำพันธุ์ไว้ได้มาจนถึงปัจจุบันรักษามาตรฐานการปลูกไง
ค่ะ อันนี้จริง
ใช่ไหมเนี่ยส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ท่านผู้ชมฮะจะมีรสชาติอร่อยที่สุดนะ
ค่ะ
ช่วงไหนล่ะจะมี2ช่วงนะคุณจำดีๆเลยถ้าคุณชอบกินนะมีนาคมถึงพฤษภาคมนั่นช่วงแรก
อะฮะ ค่ะ อืม
เว้นไปนะฮะก็ช่วงนี้แหละฮะ
นี่แหละ
สิงหาคมนะฮะถึงกันยายนของทุกปีก็เนี่ยมาเก็บตก
ค่ะ
สิงหาคมกับกันยายน
อา
เชิญเลยฮะนะฮะไปเลือกซื้อเลย และหากจะให้รสชาติส้มโออร่อยยิ่งขึ้นทำไงรู้ไหม
อืมทำไงคะ
คือถ้าคุณไปซื้อสดๆจากสวนมานะเก็บเอาไว้ในร่มนะอย่าไปโดนแดดนะ
อะฮะ
เก็บเอาไว้สักสัปดาห์ถึง2สัปดาห์เขาเรียกว่าให้ลืมต้นก่อน
ค่ะ อ๋อ
นี่แหละคำนี้แหละ
อืม
แล้วมันจะดีขึ้นจริงๆนะรสชาติมันดีขึ้นจริงนะท่านผู้ชม ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ตามชื่อเลยฮะ
ค่ะ
คือบ้านเราจะมีขาวแล้วก็ต่อท้ายอีกเยอะเลยนะฮะแต่ขาวใหญ่ของเด่นของเขานี่เพราะว่าลูกเขาใหญ่ไง
อืมใช่ อืม
นะฮะเปลือกก็บางไม่ใช่ลูกใหญ่แล้วเปลือกหนานะเปลือกบาง รสหวานอมเปรี้ยวนะฮะคือเปรี้ยวเล็กน้อยนะ
อื้อฮือ
แต่ออกหวานฉ่ำอะนะฮะเนื้อแห้งสีเหลืองอ่อนถึงเหลืองอมน้ำตาลถ้าแบบนี้เนี่ยชาวสวนเขาจะเรียกว่าสีน้ำตาลปึกนี
โอ้โฮ่
โอ้โหดูสิดูสิ
รู้ลึกรู้จริงเราถนัดแต่กิน
นะ นี่ส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามนะอย่างที่ผมบอกไป
ค่ะ
ว่าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI นะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะจากกรมทรัพย์สินทางปัญญานะ
อืม
ได้มาหลายปีแล้วล่ะนะฮะตั้งแต่
ค่ะ
26 มิถุนายน ปี 2555 นะครับนี่เกษตรกรชาวสวนส้มโอตำบลบางสะแกอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามเขาบอกนะฮะว่าส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่และผลไม้ต่างๆของสมุทรสงครามที่เขาปลูกอะไรส่วนใหญ่รสชาติดีนะ
ค่ะ เพราะอะไรอะ
เพราะว่าสมุทรสงครามเขาเมืองสามน้ำไง อะไรจืดเค็มกร่อย
อ๋อ อา
และ
มันมีผล
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม
ค่ะคือ
คุณสมบัติพิเศษที่ไม่เหมือนใครเลยคือการบำรุงต้นนะฮะนอกจากปุ๋ยทั่วไปแล้วเนี่ยเขายังมีปุ๋ยพิเศษเขาเรียกว่าขี้แดดนาเกลือ
ค่ะ
ขี้แดดนาเกลือเพราะว่าตรงนั้นทำนาเกลือกันเยอะด้วยไง
อาใช่ๆ
สาหร่ายตะไคร่น้ำที่มีแร่ธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมอยู่นะครับท่านผู้ชมฮะเอาก็ปลูกกันอยู่นั้นนะก็เอาขี้แดดนาเกลือเอามาใส่เพิ่มเติมด้วยเพิ่มความหวานให้กับส้มโอเป็นยังไงทีนี้ ถ้าคุณอยากจะกินอยากจะซื้อ
อา
มันก็ต้องมีเทคนิคมีวิธีการเลือกเหมือนกันนะฮะส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามเลือกยังไงให้อร่อยที่สุดดีที่สุดไปฟังคำแนะนำจากพี่มนัสกันเลยครับ
ค่ะ
ลักษณะการสังเกตก็คือให้ดูพื้นผิวเขาจะมีต่อมน้ำมัน ถ้าเป็นส้มอ่อนเนี่ยต่อมน้ำมันที่เป็นจุดเขียวๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นส้มที่เริ่มแก่แล้วเนี่ยต่อมน้ำมันเขาจะเริ่มห่างออกจากกัน แล้วก็ตัวสีผิวของเปลือกส้มโอเนี่ยเปลี่ยนจากสีเขียวเข้าสู่สีเหลือง การทดสอบอีกอย่างก็คือส้มโอที่เขาเริ่มแก่แล้วเนี่ยเราสามารถกดที่บริเวณก้นของลูกส้มโอได้ ส้มที่แก่เนี่ยแกนด้านในเขาจะเริ่มโปร่งนะครับผมเราสามารถกดลงไป ถ้ากดลงไปแล้วมันจมเนี่ยก็แสดงว่าแก่ใช้ได้แล้วครับผม
นี่ต้องลองกดดูนะแล้วก็ดูลักษณะของผิวด้วยแต่ถ้าแบบเราไม่เคยไปเทียบกันนี่
อาไม่เคย
ว่าอันนี้ผิวยังไม่ได้อันนี้นะ
เลือกไม่เป็นอะ
ก็ให้พี่เกษตรกรเวลาเราไปซื้อถึงสวนให้เขาช่วยเลือกให้หน่อย
แล้วจะบอกเขาว่าขอกินวันนี้เลยเออให้เขาปอกให้เพราะเราไม่ปอกเอง
ถูก <laughs> กินนะปัจจุบันเลย
<laughs> ใช่ค่ะ